โอเคก็ กลับมาจากโรงเรียนทันนะครับก็ ราง2นี่เป็นในส่วนของรถธรรมดา201กรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลกนะครับ ก็วันนี้บพหลายเสือมาด้วย นะครับ ตอนนี้ขบวน8ก็กำลังมานะครับเดี๋ยวขอเดินไปดูหน่อย ก็ไม่ได้เอารถไปโรงเรียนนะครับถ้าเอารถไปโรงเรียนไปถึงบ้านก่อนแล้ว นะครับบังเอิญว่ารถยางรั่วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยบพห ลายสีน้ำเงินไปแล้ว มาวันนี้เป็นลายเสือฮะ นี่ ความสวยความยิ่งใหญ่ของบพหลายเสือนะครับ GA 4540ทางขบวน นี่นะพี่ใหญ่นะฮะพี่ใหญ่ โอเคขบวน8ก็กำลังมานะครับ
โปรดทราบอีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษที่เราวิ่งผ่านครับอีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษที่เราวิ่งผ่านครับ
โอเค วันนี้พ่วงมา8คันนะครับสำหรับรถธรรมดา201กรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลก ส่วนทางนู้นเป็นในส่วนของรถด่วนพิเศษที่8ที่กำลังมานะครับ ตอนนี้201เสียเวลาเพิ่ม2นาที ขบวน8อยู่ที่4นาทีนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะเพราะว่าต้องไปดูในเว็บว่าล่าช้าเพิ่มเท่าไหร่ นะครับ โอเคมาแล้วฮะด่วนพิเศษที่8เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตร แสงไฟมาทางนู้นแล้วฮะ ใช้แดวูทางขบวนนะครับ3ตู้ นะฮะ โอเค มาแล้วฮะด่วนพิเศษเจ้าแห่งความไวขบวน8เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตร2523คันนำ โอเค
โปรดทราบจากเดินมาได้ชานชาลาที่สองจาก
ผอมล้วนนะฮะ 3คัน
เที่ยวครึ่งที่ 201
นะครับ มา3คันแบบผอมล้วน
จากส่งที่สถานี กรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลก
โอเคครับผม
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสารสถานีบางกาบางมุนาหอไก่ดงตะโกสะพานหิน
ไป
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
โอเค ขบวน8ล่าช้าอยู่ที่5นาทีนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้201ก็รอเครื่องกั้นลงนะครับเพราะว่าทางนู้นเหมือนมีการติดจราจร นะครับ ช่วงเลิกเรียนนี่แหละชุมแสงจะยุ่งยากนะครับเพราะว่ารถมันเยอะนะครับจาก โรงเรียนผมชท นะครับชุมแสงชนุทิศจากเทศบาล123ธนศรี รถรับส่งนักเรียนนะครับเยอะ นะฮะ วันศุกร์เนี่ยรถจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ โอเค นี่ก็คือขบวน 201 กรุงเทพหัวลำโพง พิษณุโลกนะครับ ทำขบวนโดย GA 4540 นะครับ ก็ได้ GA มาทำขบวนเนี่ย 3 วันแล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้ GA มา เมื่อวันอังคารก็ได้ GA มานะครับ วันนี้ก็วันที่ 3 GA ก็มาทำอีก สงสัยชอบใจนะครับ โอเค ออกได้บบหลายเสือครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นเป็นบบหสีน้ำเงินครั้งแรก มาวันนี้เปลี่ยนครับเป็นบบหลายเสือนะครับ นี่นะฮะรถธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ โอเค ก็ถือว่ามาถ่ายทันนะฮะรถจอดรอขบวน8พอดีนะฮะเดินกลับมาบ้านก็เลยถ่ายได้เอ้ยเดินกลับมาจากโรงเรียนก็เลยถ่ายได้นะฮะโอเคแป้งสวยงาม2ขบวน8201เลื้อยเข้าไปอยู่หลังแรกนะครับโอเค